สวัสดีครับผม ohmza นะครับวันนี้ผมจะมาทำอีเวนต์ สองพันยี่สิบหก ในเกม Thanatophobia กันเลยครับอีเวนต์นี้ผมแนะนำให้คุณผู้ชมรีบมาทำกันเลยครับเพราะว่ามีเวลาที่ค่อนข้างสั้นครับคือหนึ่งอาทิตย์ครับผม วิธีการเช็คนะครับอันดับแรกให้คุณผู้ชมกดที่ สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วไล่เล่นตามให้ครบเลยซึ่งผมได้ไปทดสอบมันแล้วครับวันนี้ผมจะมาปลดล็อกให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชม เล่นให้ถึง chapter หนึ่ง part สอง ระดับ Nightmare นะครับช่วงแรกก็มาสับคันโยกก่อนเลย มาตรงกลางครับรอ cutscene จะเจอวิญญาณคุณพ่อนะครับ ภารกิจช่วงแรกนะครับให้ทำการหมุนวาล์วนะครับ อันเนี้ยผมงง เขาบอกว่าให้หมุนจนไม่มีเสียงเดี๋ยวผมจะลองหมุนสักสักอันหนึ่งแล้วกัน ขอสักอันหนึ่งนะครับอันนี้แล้วกัน ต้องเช็คนะครับหนึ่งรอบ อันนี้คือได้หรือยัง อ่ะเดี๋ยวเราขอหมุนอีกทีนึงได้แล้วเหรอเมื่อกี้หมุนหมุนทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวหมุนใหม่นะครับ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว ได้
อันนี้จำได้ว่าหมุนทีนึงที่ผมลอง มาสับคันโยกตรงนี้นะครับวิ่งผ่านตรงช่วงแรกที่มีควันครับผมกดปุ่มสิบปุ่มนะครับระวังผีด้วย safe zone จะเป็นห้องนะครับแนะนำให้เปิดประตูไว้ก่อน ตรงนี้มืดแปลกๆเปิดไว้ก่อน แนะนำว่าห้ามตายนะครับคุณผู้ชมจะต้องมาเก็บไอเทมด้วยตนเองเท่านั้นนะครับแล้วก็เล่นให้จบด่าน
อุ๊ยเสียงเสียงเสียง
ระวังนะครับกัปตัน พี่โกมุมใจเอตอนเนี้ย
อืมกลัวเหมือนกัน
ตีโค้งนอกก่อน
โอเคเรียบร้อย
ครบแล้วจากนั้นไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ กลับก่อนโอ้พี่นึกว่าผี ตามมาครับตามมาจากนั้นก็รอเพื่อนพาผ่านครับมันจะวาร์ปรวมครับผมมาที่ cutscene ช่วงนี้จะเป็น Run for your life นะครับ Let's go ตามทางเลยครับตัวละครไวกว่าศัตรูเยอะ จะวิญญาณพ่อนะครับรอบสอง ช่วงแรกนะครับเดี๋ยวรอก่อน มาเลยมาเลยมาเลยโอ้เดี๋ยวประตูปิดเกือบ ถ้าพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับสามารถเล่นใหม่ได้ตลอด เดี๋ยวรอตัวละครยกโอ้โหแรงเยอะมากเลย สวัสดีเจ๊ไป
อืม
ไปต่อพอดีมีธุระต้องไปเล่นด่านอื่นต่อนะครับ ช่วงนี้ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เบี่ยงขวาเป็นหลักเลยครับท้ายๆมันจะมีควันโผล่ขึ้นมาเยอะมากนะครับ เน้นขวาเป็นหลักเลยเบี่ยงขวาเรื่อยๆนะครับ สับคันโยกครับเบียงขวายาวๆเลยนะครับ
ต้องติดกล่อง
ระวังระวังโอ๊ยโอ๊ยติดเหมือนกัน เรียบร้อยครับผม ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ ต้องไปเก็บไอเทมนะครับในภารกิจของ สองพันยี่สิบหก นะครับ อย่าเพิ่งไปทางออกนะครับคุณผู้ชมให้มาที่ประตูนี้เลย วิ่งตรงมานะครับ แล้วก็ไปหยิบไอเทม สองพันยี่สิบหก ชิ้นแรกนะครับ ลองตัวละครผีเหมือนเดิม
คือสมมุติว่าถ้าตายด่านนี้ก็สามารถเกิดใหม่ได้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เนี่ยเดี๋ยวตายให้ดูเลยเนี่ย
อันนี้มีคนตายแล้วครับ
เนี่ยมีตัวอย่างตายให้ดูเลย
แล้วเกิดใหม่แล้วครับอ๋อเขาแก้เหรอกัปตัน
ใช่
อ่างั้นมาเก็บใหม่ได้นะครับ
ครับ
ตรงมาเลยครับผม อันนี้ข้อมูลใหม่นะครับผมไม่ทราบจริงๆ สามารถตายเกิดใหม่ได้นะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลยครับผม
ทางนี้เลยครับ
โอเค นี่เลยครับไอเทมชิ้นแรกนะครับ แนะนำว่าคือเก็บแล้วเก็บเลยนะครับ มาเล่นใหม่ไม่เจอแล้วนะ ถ้าพาเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับ แล้ว chapter อื่นเกิดใหม่ไหมครับ หรือว่ารู้แค่ chapter นี้
ดูแค่ chapter นี้ครับ chapter อื่นน่าจะเกิดใหม่ไม่ได้นะ
โอ้ย อันนี้อันนี้ไอเทมอยู่ใช่ไหม มุมจ้าเอ๋ เก็บไปแล้วครับ ไม่ขึ้นแล้วครับผม
โอเคครับ
จากนั้นก็เล่นให้จบด่านเลย ตอนนี้กลับมาที่ล็อบบี้แล้วนะครับ แนะนำให้เข้าเซิร์ฟ V ของตัวเองดีกว่าครับ เพราะว่าเซิร์ฟหลัก มันเป็นเหมือนเซิร์ฟเก่าครับ ข้อมูลไม่อัปเดตใหม่ครับผม ผมจะทำการเช็คเลยแล้วกันไปที่ Setting เลยครับ เอาเดี๋ยวต้องไปรับไอเทมกดที่ สองพันยี่สิบหก นะครับ ได้ครับผม กัปตันได้ครับ
โอเค
วิธีนี้ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเงินเต็มก็กดออกจากด่านนั้นแล้วก็กดเคลมได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้ผมออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับ ไปเช็คได้เลยครับ ไปที่ chat tag นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ สองพันยี่สิบหก Hunter นะครับ สามารถเลื่อนแท็บได้จากตรงนี้นะครับสำหรับผู้ชมที่เล่นในมือถือครับผม เอ้ย คอมพิวเตอร์นะครับ ต่อมาจะเป็นไอเทมชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นนี้เลยครับผม ให้คุณผู้ชมไปเล่น chapter สาม ถึงช่วงที่ boss fight นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ประตูตรงจุดเกิดมันจะพังครับ สามารถที่จะไปเก็บไอเทมกันได้เลย ให้คุณผู้ชมเล่นมาถึง chapter สาม Area ห้า นะครับ เป็นด่านของโยชิดะครับผม ทำการเปลี่ยนตะเกียงก่อนนะครับ ถ้าเป็นตะเกียงต้นฉบับจะไม่มีแสงครับ สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนตะเกียงนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สาม quest แรก
เกือบโดน
ระวังนะครับ ดูป้ายสีให้พี่ด้วย เปิดประตูก่อน ระวังมุมใจเอ๋นะครับทุกคน พูดเองเดี๋ยวโดนเองพี่ว่า อุ้ยวิ่งมาแล้วเมื่อกี้
เอา
ลองจุดเล่นๆได้ไหม ไม่โผล่นะครับสีขาว
ถ้าหากจุดผิดทีนึงนี่เริ่มใหม่หมดเลย
อืม อ๋อโอเคห้ามจุดเล่นนะครับ
ผีอยู่แถวสีชมพู
สีชมพูโอเคทางซ้ายนะครับผมมาขวาล่าง
ว้ายผีมากลางผีติดบั๊ก
อ้าวมันก็ต้องมาตรงน้ำตาลสิอุ้ยวาร์ปมาจริงด้วย ผีไปตรงน้ำเงินครับ ใครเจอป้ายสีหรือยัง
เงิน
เปิดแชทก่อน
น้ำตาลแดงเหลืองชมพู
นี่ไงเจอแล้วโอเคครับผม น้ำตาลแดงเหลืองชมพูอันนั้นเดี๋ยวผมจุดน้ำตาลก่อน น้ำตาลเคลียร์ครับ แดงฝั่งซ้าย เหลืองขวาเกิด ชมพูซ้ายเกิดนะครับ ตรงกลางไม่ใช่ safe zone นะครับรอวาร์ปครับผม วางดาบก่อน ใจเย็นใจเย็น สีแดงจุดแล้วครับโอ๊ยโอ๊ยอุ๊ยเข้าด้วยเข้าด้วย triple kill นะถ้าโดนทีนะ ขาดสีขาดดาบเยอะอยู่นะเออ คิว ซี ดาบก่อนนะครับ ตอนนี้เอ้ยเหลือดาบนะครับอุ้ยเกือบเกือบมุมจ้าเอ๋ เรามาจุดเกิดก่อน
เหลือที่น้องนี่สองเล่มพอดี
วางเลยครับผมเรียบร้อยโอเค
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็รอ cutscene นะครับเป็นช่วงที่ตัวละครเกตเลกนะครับ เขาต้องการที่จะฆ่าคุณผู้ชมนะครับเลยต้องเพิ่ม buff นิดนึงนะครับวิธีกำจัดศัตรูนะครับให้คุณผู้ชมหาเทียนสีขาวแบบนี้เลยถ้าจำจุดได้ก็จะจบไวมากนะครับจากนั้นรอผีมานะครับโดนซูมแล้วครับผมโดนโอเคฟันเลย ไปเทียนที่สองเลยนะครับอยู่ตรงสีน้ำเงินครับผม combo ครับฟึบ อ่ะฟันไม่โดน อันที่สามอยู่ตรงสีน้ำตาลนะครับตรงทางออกครับผมตรง cutscene โยชิดะ ไปฟึบ อันที่สี่นะครับอยู่ตรงมุมขวานี้เลยครับผมข้างๆตรงทางออกครับ โอเคฟึบ
อ่ะแล้วก็ไปประตูให้ไปประตูเลยเดี๋ยวน้องสตันผีให้
ครับผม ได้เลยครับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับประตูจะเปิดเลยเข้าไปเก็บ item ได้เลยนะครับ ฟึบ คนอื่นด้วยนะครับคนอื่นมาเก็บได้นะครับคนที่มาเล่นด้วยกันมาเก็บเลยครับจุดเริ่มต้นนะครับเข้ามาเก็บเลย โอเคครับผมเข้าไปเก็บเลยครับ จัดการเลยครับผม อันสุดท้ายมา
อ๊ะ
เอาแล้วเลย
ยังไงของเธอ
มันจะบั๊กไหมอ่ะเอาทะลุกำแพง
อ๋อ
อ่ะทุกคนยืนนิ่งๆนะครับเดี๋ยวเกมบั๊ก จากนั้นก็เล่นให้จบเลยครับผม เมื่อคุณผู้ชมเล่นจบ chapter สามนะครับจะได้รับ skin กระเป๋ามาเลยครับอันนี้ผม test มาแล้วเหมือนเกมยัง bug ครับคือของไม่โหลดครับผม เดี๋ยวข้ามไปที่ชิ้นสุดท้ายเลยแล้วกันครับอันนี้จะต้องเล่น chapter สี่ให้ถึง area ที่หกนะครับ ช่วงภารกิจที่หลังจากต่อจิ๊กซอว์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงนี้ห้ามถือไฟฉายเป็นอันขาดเลยนะครับ ถือปุ๊บ ตัวละครวิ่งไล่เรียบร้อยทันทีเลยครับ เคลื่อนที่ไวมาก
ไม่วิ่งไล่วาร์ปมาเลย
ปั๊มมาเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวแบบนี้เลยอย่าไปชนนะครับ อันตรายมาก ต้องสังเกตดีๆครับ ให้ไปหยิบคบเพลิงด้านหน้าก่อน เมื่อถึงตรงคบเพลิงครับ จะทำการวาร์ปรวม แล้วก็หยิบคบเพลิงไปได้เลยนะครับ ที่คุณผู้ชมแจ้งมานะครับ ต้องถือตลอดนะครับ ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วแล้วเปิดนะครับ เพราะว่ามันยังมีตัวนี้อยู่ครับ กระจายอยู่ทั่วแมปเลย สามารถวิ่งได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเดินครับ วิ่งได้เลย แต่แค่ห้ามไปชนก็พอ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นำคบเพลิงไปวางก่อน แล้วอย่าเพิ่งออกจากด่านนี้นะครับ ให้ทำการกลับไปเก็บไอเทมอีสเตอร์ก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ้าว มีใครเปิดไฟหรือเปล่าครับ อันนี้คือตัวอย่างเลยนะ เมื่อมีผู้ชมทำคนหนึ่งทำการเอาคบเพลิงวางครับ ตรงนี้จะเปิด เข้าไปเก็บไอเทมได้เลยนะครับ
ข้างกล่องข้างกล่อง
อยู่ตรงนี้เลยครับผม เรียบร้อยครับ เก็บมาแล้ว อุ้ย เมื่อกี้ถือไม่เป็นไรนะตรงนี้ เจอรี่เขาก็ไม่ได้สิถ้าเขาตายนะ
ใช่
จากนั้นก็ไปทางออกเหมือนเดิมเลยนะครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ อย่าลืมมากดรับนะครับ เมื่อกี้ผมลืมนะครับ กดเคมไปก่อน ฟึบ ได้มาแล้วครับผม อันนี้คือตะเกียงในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ แล้วก็ตัวตะเกียงนั้นจะมีโลโก้ สองพันยี่สิบหก แล้วก็ตัวละครไซโตะอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ครับ อีเวนต์เหลืออยู่ประมาณ สอง วันนะครับ คุณผู้ชมสนใจมาลองเล่นกันได้เลยครับผม ไว้เราดูกันต่อในพีต่อไปของเกมนี้นะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ เจอกันใหม่ในพีหน้า สวัสดีครับ